นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU เพื่อขับเคลื่อนงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และกรมกิจการผู้สูงอายุ ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่ออำนวยความสะดวกและเอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตประจำวันของคนพิการและผู้สูงอายุค่ะ
ต้องขอขอบคุณนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ และก็สำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ที่ได้มาจับมือทำงานประสานงานบูรณาการร่วมกัน เพื่อประโยชน์ ของกลุ่มเป้าหมายนะครับ คือผู้สูงอายุ แล้วก็คนพิการทั้งประเทศ และผมเชื่อว่านี่จะเป็นก้าวแรกในการประกาศ ความก้าวหน้าวิสัยทัศน์ มองอนาคตไกลของประเทศไทยโดยรวมครับ ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ
ในวันนี้เนี่ยครับก็เป็นตัวอย่างของ การที่เราสามารถที่จะนำผลของการวิจัยและนวัตกรรมใช้งานได้จริงตรงกับความต้องการของผู้ใช้นะครับก็เป็นความภูมิใจของนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยของประเทศไทยครับ
นวัตกรรมและเทคโนโลยีนี้ก็เพื่อให้คนพิการและผู้สูงอายุได้รับการบริการที่ทันสมัย โดยเฉพาะการใช้วิถีชีวิตแบบ New Normal ซึ่งนวัตกรรมหุ่นยนต์จะช่วยลดการสัมผัสที่น้อยลง เว้นระยะห่างลดการติดเชื้อ และการกระจายแพร่เชื้อได้เป็นอย่างดีค่ะ